สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม
อุอุกะกะอุกะอุกะครับ
อูกากะอุกาอุกาครับ วันนี้พวกเราจะมา present โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า King of Diamond นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะหรือซีรีส์ที่ชื่อว่า Alice in Borderland นะครับ โดยที่อุปกรณ์ของกลุ่มเรานะครับ จะประกอบไปด้วย ESP Now ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ 1 ตัวเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ และอีก 5 ตัวเป็นของ Player Board นะครับ ซึ่งการคุยกันระหว่างบอร์ดนะครับ จะใช้ ESP Now นะครับ แล้วก็ส่วนของการสื่อสารกันระหว่างเว็บกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะใช้ MQTT นะครับ
ครับ แล้วเราก็จะไปดูการสาธิตกันเลยนะครับผม
ครับ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะครับ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องกดปุ่ม C บน Player Board ครับ เพื่อเข้าสู่หน้า Main Stage หลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่นต้องกดปุ่ม D นะครับ เพื่อเป็นการ Connect เตรียมพร้อมสำหรับการเล่นเกม โดยเมื่อทุกคนกดปุ่ม Connect กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปกดปุ่มอย่าง Server Board เพื่อเป็นการเริ่มเล่นเกมครับ โดยต่อไปเนี่ยเราจะมาฟังกฎในการเล่นเกมของเกมนี้กันครับ
ครับสำหรับกฎการเล่นของเกมของเรานะครับ ผู้เล่นของเกมเนี่ยจะมีผู้เล่นทั้งหมด 5 คนนะครับ โดยเราจะเล่นกันเป็นรอบๆ โดยในแต่ละรอบเนี่ยผู้เล่นจะสามารถเลือกตัวเลขตั้งแต่0ถึง100ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งก็คือ 30 วินาทีนะครับ และเมื่อหมดเวลาเนี่ยระบบก็จะนำค่าที่ทุกคนเลือกนะครับมาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็คูณกับ 0.8 โดยก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ซึ่งผู้เล่นคนไหนที่เลือกค่าได้ใกล้เคียงกับผลลัพธ์มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะในรอบนั้นไป ส่วนคนที่เหลือก็จะเป็นผู้แพ้นะครับ โดยผู้แพ้เนี่ยก็จะโดน-1แต้มในรอบนั้นไปครับ จากนั้นเราก็จะเล่นวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีคนที่มีแต้ม-10นะครับ ก็จะแพ้ออกจากเกมไป
โดยทุกครั้งเนี่ยที่มี player แพ้ออกจากเกมไปนะครับ เราก็จะมีกฎพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา โดยกฎสำหรับ 4 คนนะครับ ก็คือเมื่อมี player มากกว่า 2 คนเนี่ยเลือกเลขเดียวกัน player ที่เลือกเลขนั้นเนี่ยก็จะแพ้ในรอบนั้นทันทีครับ กฎสำหรับ 3 คนก็คือ หลังจากการปัดเศษของผลลัพธ์นะครับ เมื่อมี player ที่ทายเลขได้ตรงเป๊ะเนี่ย คนที่แพ้รอบนั้นเนี่ยก็จะโดนลบแต้ม 2 เท่าครับ และจากเกมตัวอย่างครับ เราจะเห็นได้ว่ามี player 2 คนเนี่ยที่ออกจากเกมพร้อมกัน นั่นส่งผลให้จากจำนวน 5 คนเนี่ยเหลือเป็น 3 คน ทางเกมเนี่ยก็จะเพิ่ม 2 กฎพิเศษเข้ามาพร้อมกันครับ และกฎสุดท้ายสำหรับผู้เล่น 2 คนนะครับ ก็คือเมื่อมี 1 คนเลือก0เนี่ย คนที่เลือก 100 เนี่ยก็จะชนะในราวนั้นครับ โดยเราจะเล่นต่อไปครับ จะเหลือผู้รอดชีวิตเพียง 1 คนครับ ซึ่งคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมีการใช้ LCD เนี่ยในการแจ้งเตือนนะครับ ความผิดปกติระหว่างการเชื่อมต่อของ Player Board แล้วก็ Server Board ครับ
เราจะมาดูว่าฟังก์ชันน่าสนใจของตัวโปรเจกต์นะครับ ในกรณีที่แบบว่าตัวบอร์ดนะครับไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดต่างๆนะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยตอนพยายามกด connect ตัวที่เซิร์ฟเวอร์บอร์ดนะครับ มันจะขึ้นมา disconnected ครับ
การรับส่งข้อมูลระหว่าง Player Board กับ Server Board เนี่ยอาจจะมีบางครั้งนะครับที่ตัว Server Board เนี่ยเกิดมีปัญหาขึ้นมา เช่นไม่มีไฟต่างๆทำให้การ submit เลขเนี่ยเกิดมีปัญหาจึงต้องขึ้นว่า please submit again ครับ
ทุกครั้งที่เกมเนี่ยเปลี่ยน state นะครับ Server Board เนี่ยก็จะมีการ broadcast ข้อมูลไปยัง Player Board แต่ละบอร์ด ซึ่งจะมีบางครั้งที่ Player Board เนี่ยไม่รับข้อมูลแล้วก็จะค้างอยู่ที่ state เดิมครับ Player Board เนี่ยก็จะทำการนับเวลาเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเนี่ย Player Board เนี่ยก็จะกลับไปสู่หน้า disconnect ครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นในกรณีที่ controller ของผู้เล่นนะครับ เกิด disconnect นะครับจากไฟดับอย่างนี้คือ 20 วิใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟดับ แล้วเราสามารถเชื่อมต่อ USB ใหม่ แล้วก็มันจะขึ้นหน้า disconnect นะครับ ให้กดตัว C นะครับ เพื่อไป state ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 9 วินะครับ เป็น state ของเซิร์ฟเวอร์
สำหรับกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ กราบขอบคุณสำหรับการรับชมครับ